ผมดูโปรไฟล์คุณมาคร่าวๆแล้วนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ
ลุงจะฝากลูกสาวเข้าทำงานหน่อย
ทุกวันนี้คุณทำอะไรอยู่เนี่ยฮะคุณทำงานแย่มาก
ก็ทำงานยังไม่ถึงเดือน จะให้ทำงานไปเลยเหรอคะ
เตรียมตัวไปสัมภาษณ์งานเหรอลูก
ค่ะแม่
อ่าสู้ๆนะลูกนะ แม่เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ลูกแม่เตรียมพร้อมขนาดเนี้ย แม่เชื่อว่าบริษัทที่ลูกไปสมัครอ่ะเขาต้องมองเห็นสิ่งนี้ในตัวลูกจ้ะ
ค่ะ <laughs> หนูรักแม่นะคะ
อืมแม่ก็รักลูกจ้า
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปก่อนนะคะ
โชคดีนะจ๊ะลูก
สวัสดีค่ะแม่
เอ้า Pony
เอ้าลิลลี่
นี่เธอก็มาสัมภาษณ์งานที่นี่เหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วเธอสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรเหรอ
อืมเจ้าหน้าที่บัญชีอะแล้วเธอล่ะ
ผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินน่ะ
อืมดีเลย ถ้าเราได้ทำงานที่เดียวกันก็คงจะดีเลยเนาะ
อือฮึ
คุณประภาวรินทร์เชิญค่ะ
ฉันต้องไปก่อนนะแก ไปคุยกันนะ
เต็มที่เลยนะ
Pony
เป็นไงบ้าง
สัมภาษณ์เสียงยังตื่นเต้นไม่หายเลยอะ
คุณพีรพรเชิญค่ะ
ตายแกแล้ว สู้ๆนะ
จ้ะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณพีรพรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมดูโปรไฟล์คุณมาคร่าวๆแล้วนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ
ค่ะ นี่เรซูเม่และผลงานค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญคุณพีรพรแนะนำตัวอีกรอบได้เลยนะครับ
ค่ะ ชื่อพีรพรนะคะ จบจากสาขาการบัญชี เคยมีประสบการณ์การฝึกงานที่บริษัทหลี่เพยค่ะ ที่ประเทศจีนค่ะ ทำในตำแหน่งบัญชีและก็การเงิน
งั้นเดี๋ยวเชิญคุณพีรพรนั่งรอผลสัมภาษณ์ที่ด้านนอกก่อนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับเอาคุณลุงสวัสดีครับ
อ้าวโยหวัดดี โอ้โห เดี๋ยวนี้กิจการใหญ่โตนะเนี่ย เพื่อนในวงการนี่พูดถึงกันเยอะเลย ดังใหญ่แล้วนะเราอ่ะ
เชิญนั่งก่อนครับคุณลุง
โอเค โอเค นี่ปอ ลูกสาวลุงเพิ่งจบมาใหม่ไฟแรงเลย
คนที่คุณลุงเล่าให้ฟังใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ปอหวัดดีพี่โยสิลูก
สวัสดีค่ะ
ครับ
เข้าเรื่องเลยละกัน เราก็รู้จักกันมานานตั้งแต่โยยังไม่มีอะไร จนตอนเนี้ยธุรกิจใหญ่โตลุงก็มี connection เยอะมีอะไรให้ลุงช่วยก็บอกนะไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณมากครับคุณลุง ผมเนี่ยไม่เคยลืมเลยนะครับ ตอนที่ผมยังไม่มีอะไรเนี่ย ก็ได้ไปทำงานกับบริษัทลุงเนี่ยแหละครับ จนได้มีทุกวันนี้
วงการเดียวกันมีอะไรก็ช่วยๆกัน
พ่อคะ จะรำลึกความหลังอีกนานไหมคะ
ขอโทษทีลูกเออโย ลุงมันจะฝากลูกสาวลุงอะเขาทำงานหน่อยตำแหน่งอะไรนะลูกที่ลูกอยากทำ
Financial Manager ค่ะ
เออตำแหน่งนี้
พอดีเลย เป็นตำแหน่งที่โยกำลังหาอยู่พอดี
เออ
ลูกสาวลุงเลย
เออ
เริ่มงานพรุ่งนี้เลยเนาะ ขอบคุณพี่เขาสิลูก
ขอบคุณค่ะพี่โย เจอกันพรุ่งนี้นะคะ พ่อหนูไปรอที่รถก่อนนะคะ
ยังไงก็สอนงานน้องเขาหน่อยนะ
ครับ
ฝากโยด้วยนะ
สวัสดีครับ
เออคุณโยคะ
งั้นผม ให้คุณช่วยสอนงานเขาหน่อยนะ
ค่ะ แก้ให้ตรงกันนะคะ น้องปอดูด้วยนะคะตรงกับตรงนี้ต้องให้เหมือนกันนะคะ
อย่านะ อย่านะ อุ๊ย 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 อุ๊ย
โอ้ยลูกแม่เก่งที่สุดเลยจ้า
หนูจะตั้งใจให้มากกว่าเดิมค่ะแม่
เอ๊ะ เธอ พูดไม่รู้เรื่องหรือไง ถ้ารีบก็ทำเองสิ
สัมภาษณ์พรุ่งนี้เหรอคะ ค่ะ สะดวกค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เร่งทำด้วยค่ะ ลูกค้าทวงแล้วเร่งด่วนนะคะ
โหเอกสารผิดเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวเยลลี่รีบแก้ให้พี่หน่อยนะเดี๋ยวจะไม่ทัน
ได้ค่ะ
เนี่ยยอดตรงเนี้ยมันไม่ตรงกันเห็นไหมเดี๋ยวเยลลี่แก้เป็นหมื่นแปดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณฮันนี่ เอกสารชุดนี้ใครทำ
เออเกิดอะไรขึ้นคะคุณโย
ก็รายละเอียดงบข้างในน่ะสิ มันผิดไปหมด
เออ
ผมถามว่าใครทำ
เอกสารงบเป็นหน้าที่ของคุณปอค่ะ
คุณปอ คุณปอ นี่คุณได้ยินที่ผมเรียกไหม
ค่ะพี่โยมีอะไรเหรอคะ พูดมาได้เลยค่ะ
คุณปอ
ค่ะ
ทุกวันที่คุณทำอะไรอยู่เนี่ยฮะคุณทำงานแย่มาก
นี่พี่ขึ้นเสียงทำไมคะ ฉันทำอะไรผิดเหรอ
ก็เอกสารที่คุณส่งผมนี่ไงงบข้างในมันผิดไปหมดแล้วถ้าผมส่งลูกค้าผมจะเสียหายแค่ไหนคุณรู้ไหม
ผิดก็แก้ใหม่สิคะ
จะให้แก้ใหม่งั้นเหรอแล้วคุณคิดว่ามันจะทันไหมลูกค้าจะเอางานสิบเอ็ดโมงแล้วนี่มันกี่โมงแล้วฮะ
ถ้ากลัวว่าจะไม่ทัน พี่ก็ให้เลขาทำให้สิคะ อีกอย่างปอทำงานได้ไม่ถึงเดือน จะให้ทำงานไปเลยเหรอคะ
ให้เลขาทำอย่างนั้นเหรอ นี่ถ้าคุณตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้ผมจะไม่ว่าอะไรคุณเลยนะแล้วนี่อะไรมาทำงานวันแรกอ่ะคุณก็มาสายแล้วแล้วทุกวันนี้คุณก็เอาแต่ดูแต่ซีรีส์ทำงานก็ช่วยแบบนี้อีกคุณอย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะ คุณรู้ไหมตำแหน่งงานนี้มีคนที่เหมาะสมกับคุณตั้งเยอะ ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อคุณมาฝากแล้วก็ผมไม่รับคุณเข้าทำงานนะจะบอกให้
นี่พี่พูดแบบนี้ได้ยังไง ฉันจะฟ้องพ่อ
คุณอยากจะฟ้องใครก็เชิญแล้วผมก็ต้องขอเชิญคุณออกด้วยนะครับจะได้มีคนอื่นมาทำงานแทนคุณ
นี่กล้าไล่ฉันออกเหรอ ได้ ได้เห็นดีกันแน่ พ่อคะ
เอ่อคุณโยใจเย็นๆนะคะ
คุณฮันนี่เดี๋ยวคุณช่วยประกาศรับสมัครพนักงานใหม่ผมทีนะ
อ๋อคุณโยคะจำคุณพีรพรได้ไหมคะที่มาสมัครก่อนหน้าคุณปอค่ะ
คุณพีรพรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมดูโปรไฟล์คุณมาคร่าวๆแล้วนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณฮันนี่เนี่ยช่วยจดชื่อคุณพีรพรไว้ก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ
งั้นคุณช่วยโทรตามคุณพีรพรให้มาทำงานเลย
ได้ค่ะ
นี่แกทำแบบนี้กับลูกสาวฉันได้ยังไงอ่ะ
ก็ลูกสาวของคุณลุงอ่ะทำงานไม่ได้นี่ครับอีกอย่างอ่ะก็ทำให้บริษัทผมเสียหายด้วยผมคงให้ทำงานที่นี่ไม่ได้หรอกนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะ เรื่องที่ฉันจะแนะนำนักธุรกิจหรือบริษัทใหญ่ๆให้อ่ะก็คงจะไม่มีแล้วล่ะ
จะแบบนั้นก็ได้ครับผมไม่ติด
ค่ะยังไงขอบคุณมากนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณฮันนี่
คุณพิรพรเขาแจ้งว่าเขาได้งานบริษัทต่างประเทศแล้วค่ะคุณโย
ถ้าให้ทำอะไรแล้ว Pony ก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ก็จะไม่เสียใจภายหลังค่ะ
ครับ
คุณโยคะ แล้วคุณพีรพรล่ะคะ เขาเก่งมากเลยนะคะ คนมีความสามารถแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ แล้วอีกอย่างคุณปอเนี่ยทำงานเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมก็อยากร่วมงานกับคุณพีรพรนะครับคุณฮันนี่ แต่ก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ เพราะเส้นสายแท้ๆเลยนะครับ ต่อไปเนี้ยผมจะรับคนที่ความสามารถละ ต่อให้เส้นใหญ่แค่ไหนอ่ะแต่ไม่มีความสามารถอ่ะผมก็ไม่เอาแล้วนะครับ ผมเข็ด